อืมเอารสสตรอเบอรี่ละกันอร่อยอร่อยอืมอันนี้แหละ อันนี้แหละ
เฮ้ยเกลสวัสดีทำไมวันนี้มาไวจังเลยอ่ะ
ก็หนูอยากมาก่อนนะคะ นี่ใช่ไหมเห็นไหมขนมแคเบโคตรน่ากินเลยแล้วเหลือซองเดียวสุดท้ายด้วยนะ
เฮ้ยเกลไปซื้อที่ไหนมา
หนูซื้อในเซเว่นค่ะ เหลือซองสุดท้ายแล้วนะพี่ไม้
เฮ้ยขนมแคเบยอดฮิตนี่นะเกลพี่ดูหน่อยสิ
เฮ้ยพี่ไม้เอาไปทำไมอ่ะ
อู้ขนมแคเบน่ากินจังเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
พี่ไม้ทำอะไรเนี่ย ของหนูออกมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
พี่ไม้ของหนูออกมา
แบ่งกันกินที่เกลมีแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ทำไมหนูได้แค่ซองเดียวให้ไม้ได้เป็นถุงล่ะอันนี้มันตังหนูนะ
อันนี้ก็ ซองเดียวไง
อันนี้มันเป็นตังหนู
อะไรอะไรเกลมีแล้วแบ่งกันกิน
เฮ้ยพี่ไม้ทำแบบนี้ไม่ได้นะอีพี่ไม้แย่งหนูอีกแล้วเหรอ
อะไรอะไร ไม่ได้ ไม่ได้